เพราะมีบางคนที่เข้ามาอาจารย์ไม่ลงให้นะครับ
โอ้ไม่ใช่ว่ามาถึงมา
ไม่ครับ
ค่าครูให้ค่าครูอาจารย์เอาก็ให้ค่าครูนี่
อาจารย์มองว่าเสียได้เงินเขาครับ อาจารย์จะพูดกับคนทุกคนตรงๆ ถ้าศรัทธาไม่ได้ ไม่กล้าไหว้อาจารย์ ลงไปก็ไม่เห็นผล ซื้อแผ่นทองร้านสังฆทานมาแปะเองก็ได้
ถูกกว่าอีก
ไม่จำเป็นต้องมาเสียเงินครับเพราะลงไปไม่ได้ก็จะมาบ่นเรา
อืม
แต่คุณน่ะไม่ได้ยอมรับเรา
อ๋อ
ในการให้เกียรติหรือยอมรับว่าที่เนี่ยทำได้
ซึ่งอาจารย์เองก็จะรู้โดยวาระจิตเอง
อาจารย์จะรู้สึกตรงนั้นเลยว่าเขาเข้ามาในลักษณะไหน บางคนเข้ามาแค่อยากลงแล้วให้ดีขึ้นอาจารย์ไม่สะดวกที่จะลงแบบนั้น เขาจะต้องรู้สึกศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณ เขาจะต้องรู้สึกศรัทธาในตัวเราหรือยอมรับในตัวเราด้วย เพราะอะไรรู้ป่ะคุณบ๊วยถ้ามาเนี่ยยังนั่งไหว้ท่านพ่อไม่ได้อะแล้วจะเอาแรงครูจากไหนครับ
ครับ
ไม่ต้องถึงขั้นศรัทธาหรอกครับ แค่ให้เกียรติก็พอ บางคนไม่มีนะเออบางคนเขาเขาเขาไม่ได้อินกับตรงนี้ แต่กลายว่าเขาอยากดีขึ้นเฉยๆ มันก็เลยกลายว่ามันสวนทางกัน แล้วกลายว่าอาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยเสียเวลาคุณด้วย เสียเวลาผมด้วยอ่าแล้วเสียได้ตังค์แทนคุณ
ครับ
ถ้าเป็นที่อื่นเขาคงไม่พูดแบบนี้
อืม อืม
เพราะมีคนเอาเงินมาให้แล้ว ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้าน แต่อาจารย์ไม่โอเคที่จะทำให้แล้วเขารู้สึกว่าไม่ได้ผล
อืม แล้วอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าคนนี้ไม่ศรัทธาคนนี้ศรัทธา
มันรู้สึกจากการ first impression มันรู้สึกจากการที่เขาเข้ามาและอารมณ์ณตอนนั้นเขาเป็นยังไง
อืม
บางคนเข้ามาขุ่นมัวมากครับ
อืม
บางคนมีการรู้สึกที่ยอมรับแค่ตัวเอง
อืม
ไม่ได้ยอมรับคนอื่น
อาจารย์รู้จากอะไรครับ
วาระจิตเลยครับ บางทีคุยกันเนี่ย อย่างตอนนี้คุยกันเนี่ย
อืม
จะรู้สึกได้ว่าเกิดความสบายใจ ไม่ได้เห็นรายละเอียดแบบลึกซึ้งนะครับ แต่จะเห็นว่าคุณบ๊วย enjoy ในการฟังแลกเปลี่ยน หรืออยากกลับบ้าน หรือขุ่นมัว หรือโมโห หรือหงุดหงิดจะเห็นเป็นนิมิตขึ้นมา หรือว่าจากเซนส์ของอาจารย์ที่บอก
อืม
คร่าวๆ